สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูยันด้านหลังขององค์พญาครุฑ หลวงปู่เส็งวัดบางนากันนะครับ สำหรับองค์พญาครุฑนะครับ รุ่น 1 ปี 2522 หลวงปู่เส็งอธิษฐานจิต และรุ่น 2 ปี 2556 หลวงพ่อรวยวัดตะโกปลุกเสกนะครับและเกจิมากมาย ที่ด้านหลังนะครับองค์พญาครุฑจะมียันนะครับ4บรรทัดหรือ4ตัวตรงนี้นะครับ เป็นอักขระยันนะครับอักษรขอมนะครับเหมือนกันทั้ง2รุ่นนะครับทั้งรุ่น 1 และรุ่น 2 ที่วงเอาไว้สีขาวนะครับ เราไปดูความหมายของยันกันเลยนะครับ สำหรับตัวแรกหรือบรรทัดแรกนะครับจะอ่านว่ากาลพานะ ซึ่งแปลว่า กาลครั้งนั้น องค์พญาครุฑคือพาหนะ ของพระนารายณ์เจ้านะครับ เราไปต่อกันเลยนะครับสำหรับตัวที่2หรือบรรทัดที่2จะอ่านว่าปิปะสะอุนะครับซึ่งแปลว่า พระกัสยมุนีเทพบิดรเป็นฤาษี นักบวชผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นพระบิดาขององค์พญาครุฑ เรามาต่อตัวที่3กันเลยนะครับ สำหรับบรรทัดที่3นี้จะอ่านว่าอุดมังราหิ ซึ่งแปลว่า มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยยศถาบรรดาศักดิ์เดชและบารมีแห่งองค์พญาครุฑ ผู้เป็นสัตวิชาติเทวเทพ เป็นผู้มีกำลังความอุดมสมบูรณ์อันยิ่งใหญ่ เรามาต่อยันตัวที่4กันเลยนะครับ หรือบรรทัดที่4จะอ่านว่าจะพะกะสะ ซึ่งแปลว่า หัวใจพระธาตุกรณี หรือ คาถา กาสลัก เป็นคาถาหัวใจของคนดี จะแคล้วคลาดปลอดภัย มีคนเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชู เรามาสรุปกันเลยนะครับ ยันทั้ง4ตัวจะอ่านว่า กาละพานะปิปะสะอุ อุดมังราหิ จะพะกะสะ ซึ่งจะมีความหมายดังนี้ กาละครั้งนั้น องค์พญาครุฑ คือพาหนะ ขององค์นารายณ์เจ้า พระกัสยมุนีเทพบิดร ผู้เป็นฤาษีนักบวชผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นพระบิดาขององค์พญาครุฑ มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วย ยศถาบรรดาศักดิ์ เดชและบารมี ผู้เป็นสัตทวิชาติเทวเทพ แห่งองค์พญาครุฑ เป็นผู้มีกำลังอุดมสมบูรณ์ อันยิ่งใหญ่ หัวใจพระธาตุกรณี หรือคาถากาสลัก เป็นคาถาหัวใจของคนดี จะมีความแคล้วคลาด มีคนเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชู สำหรับยันต์ด้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นคาถาหัวใจพญาครุฑ ของหลวงปู่เส็งวัดบางนานะครับ ในคาถานี้นะครับ ท่านสามารถ นำไปสวดบูชาองค์พญาครุฑได้เลยนะครับ ยังไงคลิปนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้ไปอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ